เรา
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่าน ซื้อแนวกิน
อะไรเนี่ย
คนในบ้านนี่แหละ
สู้สู้
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง
เขาก็มาซื้อแนวกินยังมีจ้างอัน เมียฝรั่งกับอันน้องสาวมาเกี่ยวเขา เมียฝรั่งยังมาจ้างรับจ้างเกี่ยวเขา บ่แม่นดอกเพิ่นมาซอย
คนมาจ่อยเนาะ
มาซอยเกี่ยวเขาหานเพิ่นก็มีทุกอย่างพี่น้อง
รัดชุบเลิกก่อนเอาไปเลยเอาสามสิบ
โย แล้วแต่ สามสิบสามสิบพันนี่มัน เป็นเงินนั่นเท่าไหร่นะ
เราทุ่งละทุ่งทุ่งละสิบห้าพัน
อันนี้ก็มีปิ้ง ปิ้งแน่นอนเนี่ย อิหยังก็อันนี้
เป็นหยัง เอามา
ก็พอกินอยู่ได้ดอก
ปิ้งไก่เลย
หาพันบ่เนี่ย
สี่ห้าพันบ่
อืม
อืมพอกินอยู่ได้
สี่ห้าพัน
เอานี่แลนออกไปแม่เขาก่อนเนาะ
เอาบ่
บ่อันสั่งอันนั้นเลย
อืม
สั่งลาบ
เขาไอ้นั่นน้องคือบ่เห็น
สั่งลาบเลย
นั่นโน่คือบ่เห็นขึ้นมาแต่ห้องเรียนจักเถื่อวะ
อืม ชิ เพิ่นก็เปิดเปิดร้านในเปิดเปิดห้างใน จักเดือนแหละบ่จำเจ้าเปิดนะ คือว่า
สามเดือนแล้ว
สามเดือนบ่
เปิดวันเปิดเดือนเก้า เดือนเก้า
อืม
ออกใหม่เก้าคำ
ถูก
ถ้าอยากกินละมาซื้อหานี่เด้อพี่น้อง สั่งได้คุ้มก็ได้บ่คุ้ม
หลับส่งหลับส่งโดยเฉพาะเดินทางไกลทางไกลบ่หลับเพิ่นว่า <laughs> ทางไกลบ่หลับ มีถึงข้าวโพด ข้าวโพดสาลี
ไปเลยเดี๋ยวว่าได้สั่งขนมพันกีบก็บ่ถูกเด้อ
เออ เอาไอ้นางออก
อันนี้บ่แม่นเหล้าเด้อพี่น้องคือน้ำมันได้เนี่ยนะ
ไป
น้ำมันบ่แม่นเหล้า
ส่งใกล้เออหัว
นี่ได้มังโมนี่
หาพันหกพัน
อือฮึ
เออ
ห้าพันหกพัน
มันตัวไหนมันแดงบ่
ก็เศร้าบาทพี่น้องเอ้ย
เอออันนั้นมันออกไปมันเนี่ย
เพิ่นกำลังอัน สิเฮ็ดให้ เฮ็ดลาบ อืม มักกินแต่อันนี้นะเนี่ย
เอาน้ำมันออกไปมันเนี่ย
แซ่บ
นิดนึง
หาเฮาบ่กินดิบเลยเนาะเฮากินแต่สุก <laughs> กินดิบบ่เป็น
มีลาบมีก้อยเด้อ
แล้วก็มี
ตำบักหุ่งตำมั่วตำชั่ว
อัน วุ้นเส้นมีบ่
มี
วุ้นเส้นก็มี
อาหารตามสั่งเผลอ
อาหารตามสั่ง
มีผัดข้าวข้าวผัดก็มี
อืม
ผัดกะเพรา
พี่น้องอาหารตามสั่งเลยพี่น้อง
ผัดกะเพราก็มีพี่น้องเอ้ย อืม คือว่ามี คล้ายๆกันก็แบบว่าเพิ่น
ไหน
ไปเคยไปอยู่ไทยเนาะตั้งห้างอยู่ไทยเนาะ
แม่น
เพิ่นไปตั้งอยู่ห้างอยู่ไทยพี่น้องแต่พยาธิโควิดเพิ่นเลยกลับมาอยู่บ้านมาขายอยู่บ้านเพิ่นว่า
คือเพิ่นบ่เสียได้เพิ่นไปไทยมายังได้อาชีพมา
ได้อาชีพ
บ่คือสาวบัวไลได้มาบ่ได้ขายหยังเด้ ไปไทยมามาแล้วมาเกี่ยวเขา
โอ้ผัดกะเพราบ่น่ะนะ ฮะพี่น้องมีทั้งผัดกะเพรานำ นั่นหมูกรอบก็มี มีทุกอย่างนะว่าซั่นนะ สั่งได้ ผัดกะเพรากะเพรามีเบิดพี่น้องเอ้ย คล้ายๆกับว่าอยู่ไทยเพิ่นเฮ็ดนะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่เตาแก๊สเอาใส่ไฟบ้านเตาบ้านเฮานี่แหละเอ้าเอ้า <laughs> หดกัน เพิ่นมีอาชีพพี่น้องเพราะว่าเพิ่น ไปตั้งห้านอยู่ไทยและเพิ่นก็มา เฮ็ดอยู่ประเทศลาว
เจอ
อาชีพของเฮาอาชีพอันติดโตมาเลยเราก็ดิ ถ้วยก็ถ้วย เพิ่นก็มีถ้วยสิบถ้วยเจ็ดพัน
มานิดนึงไปให้อันนี้
เอาแต่เอาแต่สุก
ฮะ
ทุกข่อยเอาแต่สุกเด้อ
เออบ่ใส่คมเด้อบ่ใส่คมนะ
เพราะเด็กน้อยเขาจะบ่กินขมหั่นนะ อืม
เอามาแปลกได้พี่น้องมื้อนี้นะ
อืม
ไปอีก
มาสั่งมาสั่งบ่คม
อืมสั่งบ่คมเพราะว่าถ้าเจอก็ถ้ากินเพิ่นกินบ่ได้
แนวไหนก่อน
เพิ่นว่าอันคมเมื่อวานเมื่อวานก่อนกินบ่ได้ว่าซั่น
ให้จ่ายสองแล้วบ่ จ่ายสอง เป็น
ห่านเพิ่นมีทั้งเพอมีทุกอย่างตามสั่งพี่น้องเอ้ย
อันนั้นน้ำมันหนึ่งวะ ฮะ
ตามบักหุ่งก็มี
สองตอนต่อเอสไอสิบเอ็ด เอาน้ำมันยังไง
มันแดงไปให้บ่
ร้านค้ามาจากไทยพี่น้องเอ้ย
บอกมันว่าที่สองพันเด้อน้ำมันแดง
อ่าบักพริกค่ะนะ
น้ำมันน่ะสองคือกัน
พี่น้องกินกับเพอมันคุยกับกะปิมันแซ่บค่ะ
ก็เกิดจะให้นะป่ะ
อืมขวดบี้บ่น่ะนะ บีพี่น้อง
เออเออ
เมื่อน่ะเอาอันสั่งมาน่ะก็แซ่บๆอยู่เด้อ
ที่ร้านของเขา เออ เก่า
อืมยังคือเก่า
คอนซักตลอด
อืม
มันสิบสองมันก็สิบสองอย่างเนี้ย
อีหยัง
น้ำมันนะอืมน้ำมันขวด
อืม อัน
แต่มันไผยังขึ้น
อะไรที่เขาจะบอกขึ้น
เป็นวัตถุอย่าง
ขึ้นรถตัวอย่างนั่นแหละ แต่อัน อยู่บ้านนั่นน่ะให้เต็กแล้ว
ถุงละสิบห้าพันเนาะสิบเจ้าเห็นเนาะ กับเป็นเงินบาทกับประมาณฮอดบ่ห้าสิบบาท บ่ฮอดเด้อเนาะ
หาพันไหม
อ๋อ
สี่สิบ
บ่ฮอดเนาะ
สี่สิบอันอะไร
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบกว่าบาท ถือว่าคุ้มได้พี่น้องคันอยู่พูดนะห้าสิบบาทหกสิบบาทผู้ใดบางหมองกับแปดสิบบาทนะ
พอใส่กระยาเด้อพี่ตัวนี้นะ
ว่าไปใส่ยา
เออ
เนาะ อืม
แยกก็ได้เราบอกหินเล็กน้อย
เออเดี๋ยว
บ่ก็แยกวง
เออนั่นแหละจังหวะเนี้ยทงตรงใส่ตรงบ่ใส่
แยกถุง ของใหม่
สิเอาบ่วุ้น
จุ่มได้
วุ้นเส้น
อ๋อแล้วแต่
เอาสิตำ
แต่คอยมาทั้งเรือเขาเขามาสั่งตำจนจนเขาถามเลย
อืม
เขาบ่ใส่ขยะเป็นได้เขาแต่ผิดนะเรา
เออ
เนาะแต่ว่าใส่หยังของหมาเขาอ่ะ
คนกินบ่เผ็ดหั้นนะ
อืม
ก็ ก็ทีเลยนะเขาก็กินกับเด็กน้อยนะ
อืมแม่น
ก็แม่นแล้วนะ
อะไรบ่ได้เอาเนี่ยออกไปแม่เจ้าบอก
มีลูกศิ
เด้ลูกศิ
เอาสิเอา
ก็เอาคันว่าอยากเอาโอ้เอานั่น
เอาตัวนั้นแหละไม่มี
อันเท่าไดโลโลเท่าไดลูกศิษย์จ้ะนะ
ไป
ลูกศิษย์ว่าท่านไหนน่ะนะ
กินมาท่านยัง
ท่านไหนหนึ่ง
โอ้โหราคา
เจอตัวบกคง
อืมอืมโดย
ไม้โลละเก้าพัน
โลละแปดสิบบาท
อืม
ข้าว
อีไม่แม่นว่าอะไรพี่น้องอีหยังก็ขึ้นเนาะอีหยังก็ขึ้นราคา
ไม้ไว้เลย ตัวบกคง
อันบ่มีน้ำซุปให้บ่
นี่
มื้อน่ะเพิ่นมาเอ้าคนเลยว่าเอาน้ำซุปไปใส่ <laughs> บ่เห็น
ก็คือเมื่อสองสองหน่วยเขากินเขาไม่ใช่หนักหัว
ปกติคือมีน้ำซุปปรุงเนาะ
พอ น้ำก็ต้องใช้อยู่ในไห้เราไปตักเลยนี่ก็ดี แต่แต่อันนี้เออนั่นก็ดี
น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยอิหยังก็แพงช่วงนี้ แพงทุกอย่างเนาะ อ้ามีหอดเขียบหมู เนาะ เขียบหมูก็มีพี่น้อง ไปแต่ทาไปแต่หักแต่แพงแต่แต่ ทุงละหาพันได้เนาะนี่เนาะ อืม
เอาปรุงใส่ยังไง ลืมบ่ใส่บ่ปรุงบ่
อืมเดี๋ยวแต่เลย
บ่
บ่ใส่ก็ได้ค่ะก็มันนัวอยู่แล้ว
บ่ใส่บ่ บ่ได้แต่แต่บ่ใส่ก็คือว่าบ่ใส่
อืม
มีหยัง
ว่าน้ำมันสุกบ่ต้องใส่ก็ยาก
เออนะแยกไปแยกไป
บ่แล้วว่าเพิ่นว่าบ่บ่ใส่
บ่ปรุงก็ยากค่ะมันแซ่บอยู่แล้ว <laughs> แซ่บอยู่ได้
มา แยกเครื่องปรุงไปก็ได้
มีทุกอย่างพี่น้อง แนวอยู่แนวกินมีครบเนาะ
อืม
ผัดกะเพรากะเพรามีเบิด
ก็เดี๋ยวเป็นขายนะไม่มีเดี๋ยวเป็ดซื้อ ซื้ออย่างเดียวบ่เป็นขายนะ
<laughs> ลูกสองลูกชิ้นก็มีพี่น้อง
เจ้าว่าลง YouTube เจ้าว่าพี่น้องคอยจะเห็นมาจากอยู่ประเทศ
เอา <laughs> จะจะมีพี่น้องอยุ่กรุงเทพบ่
โอ้ตาย
นี่ เพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นอยู่กรุงเทพ
ไปอัน
เพราะว่าเพิ่นไปขายอยู่พุ่นเนาะ
เห็นไหม
มีอาชีพของอยู่พุ่น
เส้นเผือเลย
นี่เด้
เปียกวะ
นี่เด้นี่
โอ้ยใส่
นี่
ครับ
อันเด้
อ้าวเท่าไหร่ ลาบสอง
นี่ลาลาบกับลาบอยู่ด้วยน้ำซุปมันนี่นะ
โอ้ยน้ำซุปก็ได้ใส่ใหญ่โอ้ย
นี่เอาตัวนี้ใส่นะ
เอา มา สามสิบ ลาบสองเนาะ สามสิบเป็นสี่สิบเหรอ สี่สิบกัน
ฮะ
เครื่องปรุงนะมีมีมี
นี่เราจัดการเรียบร้อยฮะ
เออ
อยู่ไทยเขาจะเอาแบบนี้ <laughs> แต่ว่าเขาจะเตรียมเรียบร้อยพี่น้อง
ครบแล้วเด้อ
อาหารไทย โอ้
สี่สิบพอดีเนาะ
แต่เล็บเบอร์ไหลนะ
ลาบก็ลาบสามสิบ
ป้าก็มี สี่สิบผู้
พี่น้อง
อาหารไทยพี่น้อง
มีคนก็เบิ่งเนาะ
อืมส่ง อยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
เออ
ลูกสาวผม
อืม
หกสิบ เนาะ
อืม
อ้าวขอขอบใจเด้อ
โอเคพี่น้องไปเมื่อเฮา
ได้
ดี คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเฮามาซื้อแนวอยู่แนวกินไปแหนให้คนงาน แม่มีจัดการพี่น้องเอ้ย กับเมียฝรั่งค่ะแหละบ่แม่นนั่นผู้อื่นผู้ใกล้นะเมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่งมาเกี่ยวเขา
โอ้เมียฝรั่งมาเกี่ยวข้าวบ่
โอ้ผมมาซอยเนาะ
มาซอยเอื้อย
เนาะนี่แหละเนาะไก่แล้วเขามาซอย
เออ
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงไปตุกทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดี
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยพี่น้อง
โดย